ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ผมแล้วก็คนตัดต่อนะครับ ก็คลิปนี้จะเป็นการรีวิวหนังนะครับ หนังวันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ ก็เป็น The Movie Splash Star นะครับ วันนี้ผมจดมาเป็นแค่ชื่อไทยนะครับ อย่างติ๊ก
ติ๊กต๊อก
วิกฤตเส้นตายครั้งใหญ่นะครับผม แล้วก็คลิปนี้อาจจะมีเนื้อหาบางอย่างที่สปอยท่านผู้ชมนะครับ แล้วก็คลิปนี้ก็จะมีวิธีการให้คะแนนเหมือนเดิมกับของภาคตานะครับผมก็เอาไปเริ่มดูเลยดีกว่าครับ let's go อันนี้ผมขอพูดก่อนนะ ผมไม่รู้นะว่าหนังต้องมีความยาวเท่าไหร่ แล้วก็ OVA ต้องมีความยาวเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครรู้ก็คอมเมนต์มาบอกผมแล้วก็ท่านผู้ชมคนอื่นด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ ขอเริ่มที่ข้อเสียกันก่อนเลยนะครับ ก็จะมีข้อเสียหลักๆอยู่ประมาณสัก2ข้อนะครับผม 1 พีเคียวในหนังเรื่องนี้ดูไม่น่าสนใจดูแบกหนังไม่ได้ครับ ในเมื่อถ้าหนังพีเคียวประเภท All Star The Movie คือจุดขายหนังนั้นมันก็คือพีเคียวอยู่แล้วใช่ไหมครับ แต่จะเกิดอะไรเมื่อในหนังเรื่องเนี้ยพีเคียวที่เป็นจุดขายแม่งขายไม่ได้ ของภาค Star ที่ผมเคยรีวิวอย่างโฮชิโนะอุนตานิโฮโมชิเอะโนะโคเมเตะลาล่าสามารถแบกหนังเรื่องนั้นได้ฮิคารุเป็นตัวรองที่ดี มาโดกะ เอเลนาถึงจะอาจจะเด่นน้อยแต่ก็มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องนะครับ ยูนี่ผมชอบแค่ฉากต่อสู้ ผมเป็นคนเดียวหรือเปล่าที่ว้าวกับฉากต่อสู้ของยูนี่ค่อนข้างมาก ในเรื่องเนี่ยซังกิกับไมเนี่ยทะเลาะกัน คือทะเลาะกันวันที่จะไปประกวดร้องเพลงซังกิอ่ะเราก็รู้กันอยู่ว่าเธอนั้นเป็นคนตื่นสาย แล้วคือมันก็เหมือนจะมีฉากแบบนี้ในทีวีซีรีส์หลักที่ค่อนข้างบ่อย มันมีอยู่ช่วงประมาณ 30 กว่านาทีของหนัง ผมหลุดออกจากการโฟกัสของหนังเรื่องนี้ไปแล้วครับ ผมใช้คำนี้นะ โคตรพัง แล้วก็ในตอนที่8เนี่ยก็ทะเลาะกันเพราะว่าน้องสาวของซังกิเนี่ยมิโดริเนี่ยเล่นซอฟต์บอลแล้วเหมือนแบบถุงมือไปโดนน้ำผลไม้ ต้องใช้คำว่าแก้วน้ำผลไม้ แล้วมันก็หกลงมาใส่สมุดวาดรูปของไมแต่ไมเขาก็ไม่ได้โกรธอะไรเขาก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรฉันเองก็ยังว่าไม่ดีแต่ซังกิก็แบบเฮ้ยไม่ได้นะเนี่ยฉันบอกแล้วว่าอย่าเล่นแบบนี้ไงโธ่และทั้งสองคนเนี่ยก็สามารถคืนดีกันได้ในช่วงท้ายเรื่อง หนังเรื่องนี้มันก็เหมือนกับตอนที่8เลย ก็แค่ทั้งสองคนก็แค่เหมือนแบบหาเวลาที่จะขอโทษกันแล้วก็หาปรับความเข้าใจกันแต่เหมือนแบบยิ่งเวลาผ่านไปสักเท่าไหร่อ่ะไอ้เหี้ยมันยิ่งทะเลาะกันมากขึ้น ผมเคยดูภาคแม็กฮาร์อันที่2นะครับ อันที่1ผมขอโทษด้วย ผมกำลังจะดูแล้วแต่แบบตอนนั้นคือมันง่วงมากคือผมหลับไปเลย อย่างยูกิโซระโอโมดาจินะครับในหนังเรื่องนั้นเอ้ยไม่ใช่ซังกิกับไมไอ้เหี้ยขอโทษครับขอโทษครับนางิสะกับโฮโนกะเองก็ทะเลาะกันแต่ผมความรู้สึกว่าทำไมเขาทะเลาะกันอะแต่เราอินกับเนื้อเรื่องวะเราแบบอยากให้ทั้งสองคนกลับมาคืนดีกันอะอยากให้แบบไม่อยากให้ ความเป็นยูริระดับตำนานต้องมาร้าวฉานลงอ่ะมันทำให้ผมมองไปที่ซีรีส์นะอาจจะเป็นเพราะแบบบารมีนางิสะโฮโนกะที่แบบมากกว่าซังกิกับไมแล้วก็นางิสะโฮโนกะเนี่ยกว่าจะผ่านอะไรหลายๆอย่างมามันก็ยากมาเลยยิ่งผมดู Futari wa Precure ภาคแรกเนี่ยไอตอนที่42อ่ะผมแบบอยากเอาใจช่วยให้เจ๊ทั้งสองคนแบบรีบเจอกันแล้วรีบตันหน้าไอพวกตัวร้ายแม่งสักทีอ่ะไม่ได้ไม่ชอบที่มันไอนี่นะผมขอพูดก่อนไม่ได้ไม่ชอบที่พวกพีเคียวทะเลาะกันแต่แบบคุณอยู่ในยุคนั้นเนี่ยคุณน่าจะคิดมันได้ดีกว่านี้นะหรือแบบเอาพอร์ตมาโฮอ่ะกิเซนกิโนเฮนชินเคียวโมฟูรุอ่ะอันนั้นก็เปลี่ยนใหม่เลยกิเซนกิโนเฮนชินอะไรอ่ะเม
แฟปปี้ ช้อปปี้
เนี่ยก็ได้แล้วเนี่ยเฮียคุณก็ได้พอตดีๆคนตัดขึ้นคะแนนมาผมหักตรงนี้ไป2คะแนนนะครับก็3 2นะครับเนื้อเรื่องเข้าขั้นน่าเบื่อจากภาคนี้ผมมีความรู้สึกอย่างนี้นะ มันจะฮาก็ไม่ฮา จะแอคชั่น ก็ชอบแต่ผมรู้สึกว่ามันน้อยมากเลยอะเหมือนพยายามจะยัดดราม่ามาให้เหมือนแบบคนเราซึ้งๆแต่พูดจริงผมไม่ซึ้งเลย Splash Star เนี่ยในซีรีส์หลักผมพูดเลยนะพอผมได้กลับไปดูอีกครั้งความอคติที่ทำคลิปในช่วงแรกๆมันก็หายและจางลงไปบ้างพอสมควรนะครับผมพูดเลยนะเนื้อเรื่องบางช่วงของ Splash Star มันอาจจะมีน่าเบื่อบ้างมันอาจจะแบบไม่ชวนดูบ้างแต่ผมใช้คำว่าถ้ามันไม่น่าดูอ่ะก็ประมาณสัก4ตอนน่าดูอีกสัก6ตอนอะไรประมาณนี้นะครับแต่ The Movie เรื่องนี้50นาทีที่คุณจะต้องดูคุณต้องเสียไปแบบโอ้ฉันมาดูเรื่องอะไรวะเนี่ยเพราะทั้งเรื่องแม่งทะเลาะกันหาเวลาคืนดีเจอตัวร้ายเจออุปสรรคกลับมาคืนดีแล้วก็ชนะตัวร้ายแค่เนี้ยแล้วก็ไปประกวดร้องเพลงที่เป็น50นาทีครั้งแรกนะที่ผมเคยดูหนังอะไรสักอย่างที่มันสั้นๆหรือแบบ OVA อะไรยาวๆแล้วแบบเฮ้ยไอ้เหี้ยกูอยากกลับไปทำอย่างอื่นวะแถมพูดแล้วก็ตัวร้ายเนี่ยก็ไม่ได้น่าจดจำอะไรเลยตัวร้ายก็เดิมๆอ่ะก็คือเหมือนแบบเป็นตัวร้ายที่ให้พีเคียวมากระทืบเล่นๆอ่ะคือแบบตอนแรกๆพีเคียวก็จะอ่อนๆหน่อยเจอตัวร้ายกระทืบเอากระทืบเอาแต่ช่วงท้ายก็สามารถชนะได้ผมหักตรงนี้สัก1คะแนนดีกว่า3ใช่ไหมอ๋อ3ตอนนี้เหลือ2อ่ะแล้วเราก็มาในส่วนของข้อดีนะครับผม ข้อดีเหรอข้อดีเหรอ เมื่อกี้คุณพูดคำว่าข้อดีใช่ไหม ไม่มีนะเรื่องนี้มีข้อดีเฮียเลย ผมทำรีวิวมา3คลิป แต่ละเรื่องก็มี story มีปมมีเล็กๆน้อยๆที่น่าสนใจอย่างโฮชิโนะอุนตานิโฮโมโคเมนเตอารมณ์ประมาณว่าฮิคารุลาล่าพบยูมาแล้วต้องปกป้องยูมาให้รอดพ้นจากเหล่าเอเลี่ยนนักล่าส่วนออสตาโกปีฮารุโนะคานิวาผมจำชื่อเต็มๆไม่ได้ผมขอโทษครับขอโทษจริงๆครับผมจำชื่อเต็มไม่ได้มินามิฮารุกะคิราระได้รับเชิญจดหมายแห่งหนึ่งให้ไปอาณาจักรที่โดนโจรครอบครองไปแล้วและพวกโจรมันก็จ้องจะดอยอุปกรณ์แปลงร่างของเหล่าฮีเคียวส่วน The Movie ของ Happiness Chart พีเคียวที่บุกอาณาจักรตุ๊กตา เมกุมิและเหล่า the gang ทั้งหลายก็ต้องช่วยซือมุกิจากตัวร้ายนะครับซือมุอันที่จริงผมอยากจะเพิ่มในตอนที่พวกพีเคียวยิง Spiral Star Splash ใส่ตัวร้ายแล้วมีปีนักกษัตริย์ของญี่ปุ่นออกมาช่วย อันนี้ผมไม่รู้นะ ผมเห็นว่าแบบมันมีคล้ายๆของไทยที่เรียกว่าปีนักกษัตริย์ของญี่ปุ่น ถ้าใครรู้ช่วยบอกผมหน่อยนะครับ คือมันไม่ได้ว้าวอ่ะ คือนะช่วงเวลานั้นคือผมแบบนั่งเล่นเกมอะ ผมเป็นคนที่แบบถ้าจะดูหนังหรือดูอะไรจะไม่ค่อยอยากจะจับเกมนะ แต่แบบหนังเรื่องนั้นทำให้ผมแบบหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วนั่งเล่นกดโปเกมอนต่อ <sighs> โอเคครับ คลิปนี้ผมขอลาไปก่อนนะครับ ส่วนสปอยหนังอาจจะมาเร็วกว่าที่คิดนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สปอยหนังมาผมสปอยเลยนะ อาจจะมีท่านผู้ชมที่เสนอว่าให้ทำอย่างนู้นอย่างนี้เข้ามา ผมอาจจะเอามาทำในเดือนนั้นด้วยนะครับ โอเค คลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ